ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ดูเฉยๆหนึ่งพรรษา บทกวีถ่ายทอดธรรมะผ่านประสบการณ์การปฏิบัติธรรมด้วยการดู ดูจริงๆไม่ทำอะไรมากกว่านั้น ดูเพื่อให้รู้ทันจิต ดูเฉยๆแล้วปัญญาจะตามมา ตามแนวทางเพียงแค่รู้ เขียนโดยวิมโลภิกขุและอาภัสสโรภิกขุ คำนิยมโดยพอนวลจันทร์ จัดพิมพ์เผยแพร่เป็นธรรมทาน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยสำนักพิมพ์อมรินทร์ธรรมะ คำนิยม วิมโลภิกขุ หรือคุณจอมโยธีพิทักษ์ เป็นผู้ที่ได้เข้ามาอุปสมบทในบวรพระพุทธศาสนา แล้วได้มาปฏิบัติธรรมจำพรรษาที่ศูนย์วิปัสสนายุวพุทธเฉลิมพระเกียรติ คลองหลวงปทุมธานี โดยมีข้าพเจ้าเป็นวิปัสสนาจารย์คอยแนะนำ มีสิ่งหนึ่งที่พระใหม่จะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนเวรกันทำ คือการตีระฆังในยามเช้ามืด ตีสอง ถึงตีสาม ถึงตีสี่ เพื่อให้สัญญาณในการมาปฏิบัติกิจของสงฆ์ร่วมกัน จุดเริ่มต้นของหนังสือเล่มนี้เนื่องมาจากคืนวันหนึ่งฝนตกมาก และการตีระฆังเป็นหน้าที่ของวิมโลภิกขุ ซึ่งกติกาของการตีระฆังมีอยู่ว่า ให้ตีพร้อมกับเดินไปโดยรอบในเขตสงฆ์จนครบหนึ่งรอบ โดยเดินช้าๆพร้อมให้สัญญาณระฆังเป็นระยะระยะ เสมือนเดินจงกรม เช้าวันรุ่งขึ้นวิมโลภิกขุได้นำบทธรรมะที่ได้จากการตีระฆังมาให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งคณะสงฆ์พิจารณาดู ซึ่งสะท้อนเรื่องธรรมะคือหน้าที่ได้อย่างลงตัว คณะสงฆ์และผู้ที่ได้มีโอกาสอ่านบทความนี้รู้สึกพอใจ และได้เข้าใจธรรมะในอีกมุมหนึ่ง หลังจากนั้นก็มีมติร่วมกันว่าให้ท่านวิมโลภิกขุถ่ายทอดธรรมะผ่านประสบการณ์จากการปฏิบัติออกมาอีกในรูปบทกวี ขออนุโมทนากับท่านวิมโลภิกขุ ที่ได้อุตสาหะสะท้อนธรรมะโดยเฉพาะธรรมะภาคการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ออกมาในรูปแบบบทกวี นับว่าเป็นความงดงามของภาษาและเป็นการเชิดชูเอกลักษณ์ความเป็นไทยด้วย ขออนุโมทนากับสำนักพิมพ์อมรินทร์ธรรมะ โดยเฉพาะคุณเมตตาอุตกพันธ์ที่ได้ให้โอกาสสาวกของพระบรมศาสดา รุ่นแล้วรุ่นเล่าได้มีโอกาสเผยแผ่พระธรรมออกไปสู่วงกว้าง ขออนุโมทนากับผู้อ่านทุกท่านที่เปิดโอกาสให้กับตัวท่านเองในการศึกษาธรรมะในอีกรูปแบบหนึ่ง สาสาโนปฏิปติ ขอความปฏิบัติดีของท่านทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นเทอญ ขออนุโมทนาด้วยความเคารพธรรม พระนวลจันทร์กิตติปัญโย พอนวลจันทร์ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คำนำสำนักพิมพ์ เมื่อพูดถึงการปฏิบัติธรรม ใครที่ไม่เคยได้สัมผัส คงนึกไปว่าต้องทำโน่นทำนี่มากมาย เพราะคำว่าปฏิบัติชวนให้เข้าใจว่าต้องมีการลงมือทำสิ่งต่างๆมากมาย แท้จริงแล้วการปฏิบัติธรรมนั้น เป็นการทำที่แทบไม่ต้องลงมือทำ นั่นคือไม่ได้เน้นที่การกระทำภายนอก แต่เน้นการตามดูตามรู้จิต ส่วนการเดินจงกรม นั่งสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระ เป็นเพียงวิธีการหนึ่งที่ช่วยให้จิตสงบ มุ่งตรงแน่วแน่ต่อการดูรู้กายและใจของตัวเราเองมากขึ้น คำว่าดูก็หมายถึงดูจริงๆ ไม่ทำอะไรมากมายกว่านั้น เพราะดูจิตหมายถึงดูและให้รู้ทันว่าจิตกำลังคิดอะไร รู้สึกอย่างไร รัก โลภ โกรธ หลง อยู่หรือไม่ เมื่อรู้ทันแล้วก็จะสามารถหยุดความรู้สึกเหล่านี้ได้ พูดให้ตรงที่สุดก็คือ ให้เพียงแค่ดูเฉยๆ แล้วปัญญาจะตามมาเอง หนังสือเล่มนี้เป็นประสบการณ์การดูเฉยๆ ของพระภิกษุสองรูป คือวิมโลภิกขุ และอาภัสสโรภิกขุ โดยเนื้อหาส่วนใหญ่วิมโลภิกขุเป็นผู้เขียน ส่วนเนื้อหาบางส่วนเป็นของอาภัสสโรภิกขุ ดังที่ได้ทำหมายเหตุกำกับแต่ละบทไว้แล้ว เนื้อหาทั้งเล่มนำเสนอในรูปบทกวีตามความถนัดของผู้เขียน ซึ่งช่วยถ่ายทอดความรู้สึกที่เป็นธรรมะออกมาได้อย่างน่าสนใจ หลายบทอ่านแล้วนำไปพิจารณาสาระธรรมต่อได้อีกมาก สำนักพิมพ์อมรินทร์ธรรมะ คำนำผู้เขียน สิ่งหนึ่งที่ผู้เขียนจำได้แม่นคือหลังการบวชก่อนทำวัดเย็นร่วมกันครั้งแรกของพระนวกะหรือพระใหม่ ประจำพรรษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระอาจารย์ท่านได้เมตตาสั่งสอนสั้นๆว่า พวกท่านเห็นพระกันมาก็มาก การเป็นพระที่ดีนั้นเมื่อพวกท่านได้มีโอกาสมาเป็นพระเอง ก็ให้ถือเอาแบบอย่างตามที่ตัวท่านทั้งหลายแต่ละท่านเห็นว่าพระที่ดีนั้นควรจะเป็นนั่นแหละ เป็นเกณฑ์ในการเริ่มต้นก่อน ท่านเห็นว่าพระที่ดีนั้นควรจะเป็นอย่างไร ก็ให้ปฏิบัติไปตามนั้น ส่วนพระวินัยที่ดีอยู่แล้วก็ค่อยๆศึกษาไปก็แล้วกัน จากนั้นเป็นต้นมาท่านก็ไม่เคยพูดสอนเกี่ยวกับการเป็นพระที่ดีอีกเลย แต่ท่านกลับเทศต่อญาติโยมอยู่เสมอว่า ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ท่านยังเทศต่อญาติโยมผู้มาเรียนธรรมะอยู่อีกบ่อยๆว่า พระนั้นอยู่ได้เพราะญาติโยมช่วยอุปถัมภ์ ดังนั้นสิ่งเดียวที่พระพอจะทำเพื่อเป็นการตอบแทนศรัทธาเหล่านั้นได้ ก็คือการทำหน้าที่ของพระให้ดีที่สุด นั่นก็คือ หนึ่ง ศึกษาพระธรรม สอง ปฏิบัติธรรมให้คู่ควรแก่ธรรม สาม เผยแผ่พระธรรม ในเมื่อธรรมะคือหน้าที่การเกิดขึ้นของหนังสือเล่มนี้ก็เพื่อการทำหน้าที่ให้เหมาะสมตามสมควร นั่นก็คือ หนึ่ง ทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อพระพุทธศาสนา สอง ทำหน้าที่ของศิษย์ที่มีต่อครูอาจารย์ สาม ทำหน้าที่ของบุตรที่มีต่อบิดามารดา สี่ ทำหน้าที่ของผู้ที่เคยได้รับการอุปการะต่อผู้ที่เคยได้ให้การอุปการะ ห้า ทำหน้าที่ของมนุษย์ต่อมนุษย์ด้วยกัน ในความเป็นจริงผู้เขียนเองมิได้มีคุณความดีหรือมีความรู้ดีพอที่จะไปสั่งสอนใครๆให้พ้นจากกองทุกข์ได้ เพราะผู้เขียนเองก็ยังไม่ใช่ผู้ที่พ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง แล้วการที่ผู้เขียนจะไปสั่งสอนใครให้พ้นจากทุกข์นั้นจะเป็นไปได้อย่างไร ดังนั้นข้อความทั้งหลายเหล่านี้จึงเป็นการจดบันทึกเพื่อไว้เตือนตนเองเป็นส่วนมาก และเมื่อมีผู้เห็นว่าเหมาะสมจึงได้ใช้โอกาสที่มีนำออกมาเผยแพร่ตามสมควร ผู้เขียนเองเป็นได้เพียงมิตรร่วมเดินทางไปกับทุกท่านที่ได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มนี้ อาจพอช่วยให้กำลังใจและตักเตือนซึ่งกันและกันบ้างตามสมควร เพื่อให้การเดินไปตามทางสายเอกนี้เป็นไปด้วยดีที่สุดตามกำลังของแต่ละบุคคลเท่านั้น สิ่งใดๆในหนังสือเล่มนี้ล้วนไม่ควรเชื่อถือทั้งสิ้น แต่ผู้เขียนเชื่อมั่นว่าก็พอมีค่าควรนำไปทดลองดูบ้างตามสมควร แค่ลองเฉยๆนะ อย่าเอาจริง เดิมทีนั้นหนังสือเล่มนี้มีเพียงบทกลอนที่เขียนขึ้นโดยผู้เขียนเองทั้งหมด แต่เนื่องจากเนื้อหามีจำนวนน้อยไม่เหมาะกับการจัดพิมพ์ของสำนักพิมพ์ พระอาจารย์ท่านจึงเมตตาให้ผู้เขียนได้อ่านบันทึกของศิษย์พี่รูปหนึ่ง คือพระอานนท์อาภัสโร ซึ่งท่านก็ได้เขียนบันทึกธรรมไว้ในลักษณะของบทกลอนแบบต่างๆเช่นกัน ทั้งนี้เพื่อนำมาร่วมพิมพ์ในหนังสือเล่มนี้ด้วย ไม่กี่วันก่อนถึงวันเข้าพรรษาปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบสอง พระอาจารย์ท่านได้ให้คำอนุญาตไว้กว้างๆกับผู้เขียนว่า ให้ลองพิจารณาเอาตามสมควรก็แล้วกัน ดังนั้นสิ่งที่ผู้เขียนได้ทำต่อจากนั้นในฐานะเป็นผู้เรียบเรียงก็คือ การตรวจทานตัวสะกดกับสัมผัสบางส่วนที่อาจจะตกไปเท่าที่จำเป็น ตั้งชื่อในบทที่ท่านไม่ได้ตั้งชื่อไว้เดิม นำกลอนหลายส่วนที่บันทึกไว้กระจายแยกกัน แต่มีเนื้อความต่อเนื่องกันมาต่อรวมให้เป็นบทเดียวกัน และสุดท้ายผู้เขียนก็ได้แต่งเพิ่มในกลอนบทที่พระอาจารย์ท่านแนะไว้ โดยใช้ชื่อบทกลอนบทนั้นตามคำที่พระอาจารย์ท่านได้เขียนต่อท้ายบันทึกเดิมไว้ด้วยลายมือของท่านเอง ซึ่งผู้เขียนก็นำคำนั้นมาใช้เป็นโจทย์ในการแต่งกลอนต่อจากของเดิมไปด้วย คืออย่ามองข้าม ข้ามไปมอง มองข้ามไป ความรู้สึกต่างๆนั้นมักเป็นเหตุต้นให้เกิดหัวข้อธรรมนำมาบันทึกกันได้อย่างมากมายตลอดมา และคงเป็นด้วยเหตุนี้จึงทำให้ท่านอานนท์อาภัสโรได้เขียนไว้บนปกบันทึกเล่มนี้ของท่านว่า จากความรู้สึกนั่นเอง ด้วยความเคารพในธรรม วิมโลภิกขุ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานเท่าไหร่ บนเครื่องบินลำหนึ่ง ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เมื่อมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น หน้ากากออกซิเจนที่อยู่ด้านบนของทุกที่นั่งจะถูกปล่อยลงมาโดยอัตโนมัติ ให้ผู้โดยสารทุกท่านสวมหน้ากากออกซิเจนเข้ากับใบหน้าของท่าน ตามวิธีที่ได้แสดงไว้ในคู่มือความปลอดภัยประจำที่นั่งของท่าน หากท่านเดินทางมากับเด็กหรือผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ กรุณาสวมหน้ากากออกซิเจนให้กับตัวท่าน ก่อนที่จะช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป และสายการบินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้โดยสารทุกท่านจะได้รับความประทับใจตลอดการเดินทางครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ อันธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน หากว่าหวังจะวิจารณ์หาเหตุผล ทวนหาถูก ทานหาผิด ขอคิดด้วยคน ก็เชิญหาเหตุผลมาทบทวน คำพระพุทธคือที่สุดของทุกสิ่ง จะตัดสินก็ให้อิงตามสิ่งนั้น พระพุทธองค์ตรัสไว้คือสำคัญ หากต่างไปขอท่านอย่าเชื่อเลย โปรดใช้วิปัสสนาญาณในการอ่าน รู้ด้วยจิตคือสะพานข้ามสงสัย สังเกตตนพ้นข้ามถูกผิดไป เลิกหมกมุ่นครุ่นคิดในสร้อยคำกลอน เห็นความจริงที่แท้จริงคือที่สุด จะข้ามพ้นสิ่งสมมุติที่ปิดไว้ มุ่งเข้าสู่ความจริงแท้ที่กลางใจ แล้วจะได้ความเข้าใจที่แท้จริง